วันนี้แม่นางจิปาถะขอนำเสนอเมนู หน่อไม้ ต้มต้มจืดหน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะคะ ต้มจืด หน่อไม้ใส่กระดูกหมูนะคะ หน่อไม้ต้มแล้ว แล้วก็จะมีกระดูกอันนี้กระดูกก็ต้มแล้วเหมือนกันค่ะ เอาน้ำซุปมัน แล้วก็จะมี รากผักชีพริกไทยกระเทียมโขลกนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยค่ะ เราตั้งหม้อที่จะใช้ต้มเลยนะคะ แล้วก็จะมาผัด เอ่อ หอมกระเทียม เอ๊ะกระเทียมรากผักชี เปิดไฟอ่อนๆนะคะ ผัดให้หอมก่อน ไม่มีหัวหอมนะคะเมื่อกี้พูดผิดไป กระเทียมรากผักชีพริกไทย ผัดให้เครื่องหอมก่อนนะคะ น้ำซุปนี้จะ ใส จะไม่ขุ่นนะคะ แล้วจะมีกลิ่นหอมของเครื่องที่เราผัด พอมีกลิ่นหอมมันก็จะทำให้เรา อ่าอยากอาหาร รสชาติก็จะอร่อยด้วย พอเริ่มได้หอมได้ที่หรือกระเทียมออกเหลืองๆนิดๆนะคะ ก็ เตรียมเร่งก็เร่งไฟได้เลย แล้วเราก็จะเอา กระดูกหมูที่เราต้มแล้วอ่ะมาใส่เลยค่ะ ใส่กระดูกหมูไปเลยนะคะ ทิ้งไว้ให้เดือดสักพักหนึ่ง พอเดือดนะคะพอมันเดือดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็ปรุงรสเลยค่ะก็จะมีเกลือ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ใครจะใส่ผงปรุงรสก็ได้นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวไปเลยค่ะ ประมาณสองทัพพี จนน้ำเป็นเป็นสีเข้มนะคะ ใส่ไปจนน้ำเป็นสีเข้มๆ อย่าเข้มมากนะเดี๋ยวจะเค็ม ตามด้วยเกลือ ใส่เล็กน้อยนะคะ ก็คนให้เข้ากัน ตอนนี้จะมีกลิ่นหอม เครื่องเทศมากเลย พอเดือด เราก็เติมน้ำค่ะ เติมน้ำลงไปเลย พอเติมน้ำตอนนี้นะคะ เมื่อกี้เราเปิดไฟแรงนะคะ แล้วก็ลดไฟให้เหลือไฟกลาง ไฟกลางค่อนข้างไปทางอ่อนนะคะ รอจนกว่าจะเดือดอีกครั้งหนึ่ง ระหว่างนี้เราก็ช้อนฟองออกเลยนะคะ ที่มันเป็นฟองๆออกเลย ก็ใส่หน่อไม้ไปเลยนะคะ รอให้เดือดสักห้านาทีก็เป็นอันเสร็จนะคะ เพราะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสุกไปหมดแล้ว หน่อไม้ก็สุกแล้ว ระหว่างนี้ก็ ชิมรสดูก็ได้ค่ะว่าจืดหรือเค็มมากน้อยแค่ไหน ปรุงเพิ่มได้เลยค่ะ อืม รสชาติพอดีเลย ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ก็หรี่ไฟให้อ่อน เป็นไฟอ่อนนะคะ ก็ช้อนฟองออกไปก่อนเรื่อยๆ เห็นไหมคะ น้ำ จะใส จะมีกลิ่นหอม ของ เอ่อ เครื่องที่เราผัด ก่อนที่จะต้มนะคะ เราก็จะได้รสชาติของ ความหวานจากกระดูก ไอ้น้ำต้มกระดูกที่เราต้มก่อนแล้ว ไม่ต้องใส่ ผงปรุงรสก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว